ย่างมาลูกย่างมา สบายดี ป้าลุง FC ทุกๆ ท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อป้าลุงเอ้ย ทุจ้าในลูก วาสนา จ้าแน่ เห็นกระซ้ำบ่ ยังอาบน้ำบ่ เออย่างไม่ลูกได้เกือบงามนะ ย่างลูก
เอามาเบิ่งหลาน
<laughs>
ไปใช้ มาเบิ่งหลานน้อย
บ่ให้อาลิดน้ำบ่เดี๋ยวนี้
ติดไปใช้จ้า
อึ๊บ
มาเบิ่งหลานน้อยนี่แหละ มาให้เบิ่งบ่ ฮะ สบายดี
มันมืดทางนี้ ต้องมาทางนี้
มาเบิ่งหลานน้อยนี่แหละ หลานน้อยให้เล่นน้ำอยู่บ่
ยังไงดิ
ฮะ
ยังไงหลานก็ได้
ให้เล่นน้ำอยู่บ่ ฮะ
หลานก็หลานขี้ดื้อ
ไป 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 ไป
ย่างมาลูก
ไปย่างไป เอ้ย เจ้า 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 หาฉีกแล้วบัดนี้ อุ้ม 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 คุกเข่า คุกเข่า เออ คุกเข่าเลย นี่คุกเข่าสิ ไป ไปอาพาย่างไป
ย่างมาโลด บ่อยากนั่งกะ
ตั้งตะ ตั้งตะ ใช่น่ะ
ตะเวนกำลังสิตกดินพู้น งามจ้ำพี่น้อง
เจ๊เจ๊เจ๊
ย่างมาลูก ย่างมา ย่างมาหาแม่จ้อยพี่
ทุจ่าปลาลุงแหละ ฮะ ทุจ่าปลาลุงเหรอบ่ อีหล่าทุจ่าปลาลุงแล้วลูก หืม ทุจ่าปลาลุงเหรอบ่ สบายดีก็ สบายดีเด้อป้าลุง สบายดีเด้อแม่เจ้ากะ นกนะ นกนะบ่ลูก ฮะ นกบ่ ไปเบิ่งไป มีทุกบ่อนเนาะ
แล้วกระตูบน้อยจ้ะบ่
เบิ่งนกปะ
กระตูบน้อยจ้ะบ่ลูก
เบิ่งนกบ่
ย่างมาหน่อยไหม อย่าเฮ็ดขากว้างได้ ย่างมาลูก ย่างมา บ่มีแนวจับเทิงเฮือนกับพี่น้องเอ้ยพอได้แต่จับ
เอ้า
หน้าตากผ้านี่แหละ
ยังกินนี่นะ
อึ้งมาห้องนะ อวดโดบ่นะ
เรียบร้อย
ยังมาลูกยังมา
ยัง
ยังจ้ะยังจ้ะ
ยังจะ พาไปเอานกไป ไปบ่ไปเอานกบ่
ยังก็
อุ้ย
มึงเนี่ยอาทิตย์จ้ะ
อ๋อนกกระจาบมีพึกเลย
อาทิตย์จะมาแล้ววัน
หายทิศปะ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  หายทิศหายทิศ หายทิศหายทิศปะ
ใช่อาทิตย์ อาทิตย์ไปซื้อขนมกรอบไปดิ
ขนมกรอบโยนดังแปะหนึ่งพี่
เออ
บอกว่า
อาทิตย์ขอเงินนะแม่ไปซื้อขนมกรอบ
ขนมกรอบอ่ะขนมกรอบโยนดังเปาะหนึ่ง แปะเลยบอกว่า แปะ
ค่อยๆโยกลูกมันจังย่างเป็น เออ
แปะบอกว่า
เออ
แปะเอาอะ
แม่อาบตากผ้างามจำนะ
ย่างจะ ย่างจะ ถ้าปูนอน
ซักไปของกันกะ สองมือเรียน
ถึงจุดหมายแล้วจ้า
ติดเลย
ยังอีกผืน สีน้ำเงินนั่นเอาสีม่วง ผ้าห่มอะ น้ำยาเบิดก่อน
ของไผ่ดูอันนี้ของไผ่นี่
บ่ได้
ของอาตัวนี้
วาดนี่ของไผ่นี่
เออ
วาดของไผ่นี่
นี่ของไผ่นี่ของมาดบ่นี่
ของไผ่นี่ของไผ่นี่ของไผ่นี่
นี่ ของไผ่
อ่อนบ่นี่
ของไผ่ ฮะ
อ่อนบ่ลูกนี่
ของอาได้นะแม่งของเฮา
ของอาได้ของแม่ของเจ้าแล้ว
ของเฮายังไม่ได้แกะซับผืนหนึ่งอะ
ยังผืนหนึ่งบ่ได้เอ้ย ผืนหนึ่งบ่ได้แกะเนาะ ว่าเอาไว้ให้ไอทิศเด้
ห้องไอ้พาบ่ ไอ้พาเกาะน้ำบ่
ของเจ้าของนะแกะพอดีสามผืน
สองผืนบ่ของการผืนใหญ่นะ
อันตัวตุ้มนะเปลี่ยนกันสลับกัน
ผืนน้อยนั่นปันกันผู้ละผืนกับพ่อบุญ
อันนี้ บ่ได้เปลี่ยนเอาสีน้ำเงินปูนอนบ่ ไอ้สีม่วงปูนอน สีม่วงมันบ่คือหมู่ โอ้ยแพงเด้ เอาไป จะว่าหยังวานนี่นะ จะว่าหยัง จะว่าลาวตากผ้าจะบอก
ของอาเหรอ
บ่หรอก
ของอาเหรอลูก ของเฮาอยู่พู้นจ้ะ ช่างเดียวกันค่ะ
เออ
จับบ่ถึงบ่ เจ้าอยากจับทางนั้น เออ ทางนี้ได้บัดนี้ ถึงบ่บัดนี้ เอาแขนมา
บ่ถึง
บ่ถึงบ่ลูก อ้าว
สิขึ้นบัดนี้ สิขึ้นบ่ลูก ฮะ
เฮ้อ เฮ้อย่างไหมลูก อย่าจับเลย ย่าง มึงโยหาย่างได้ได้จัก เออ อย่าไปเลาะป่าเขาผู้ อุ้ย คันคาย <laughs> พาเว้าได้ได้ พาเว้าได้ได้
โอ้ วัดเขาว่าบ่ไปแล้วก็หัวได้
พาเว้าว่าบ่ไปบ่ บ่
มา มา ห้องดู
พาไปบ่สิดอก
ห้องไหม
อ่ะ มึงแน่อาทิตย์นะ
ห้อง นกกระจาบเล่นที่แซว นกกระจาบยาน
ใช่ลูก ทางใด ทางใด ทางใดเขางามนะ หน้าตู้บ่ ทางใด ทางใดมีตู้มานะ
ทางในมีตู้มา มีตู้มาทางไหน ฮะ แม่นบ่ทางนี้
มีตู้เข้ามาทางไหน ตู้เมือแล้ว
เออ เอ้ย นั่งเงยเลย
ใช่ตู้นะ
แห้งเด้
ห้องแล้วดูตู้เหรอ จ้า โดย อุ้ย บาดเพิ่นอยากเฮ็ดกะบ่ต้องบอก
วัดวัด เออ วัด จ้า มาแม่พี่ช้าง
บ่ห้องไผมาดอก ห้องอาทิตย์บ่
คือจ้าติ บาดเพิ่นอยากเฮ็ดดอก ฮีห้องไผอะ ห้องไผลูก บาดเอ้ย เฮ้ย คุณน่ะ คุณน่ะ เฮ็ดบ่อยากจับอีกได้ เฮ็ดบ่อยากจับอีกได้ นี่เข้าไปอยู่ทางกลางนี่บ่ จับได้สองทางเลย จ้า อาจ้า เออ เฮ็ดเป็นว่า เออ ฉลาด เก่ง เยี่ยม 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 อ่ะ หอม จุ๊บที จุ๊บทีมา จุ๊บแน่ จุ๊บแน่ อีหล่าเก่งนะ หนีอีก
แขะคือหยัง
มาจุ๊บแน่ อีหล่าเก่งนะ มา ให้อาจุ๊บนะกว่า
อันพ่อสิหอมได้นะ หอมได้ แต่เวลาพ่อสิไป
หนวด
อย่าไปนำเขาเด้ อ้อนเขาเลย หอมเขาเลย
ไม่อาจุ๊บนะว่าอีหล่าคนเก่งนะ มาสบายดีก็เป็นว้ายอันนี้ วาดเอ้ย มาจุ๊บนะ
ให้อาหอมแน่ อาหอมแน่ รักกัน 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 รักกัน
รักกัน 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 ເຮັດຫຍັງ? ເຮັດປາກຫຍັງ? ເຮັດປາກຫຍັງນັ້ນ? ມາ ມາ. ເອີ ຈັບບໍ່ໄດ້ດອກ.
ຈິກຽນຮ້ອງໄງລູກ ຈິກຽນບໍ່?
ລົດແລ່ນນະໄດ້ ລົດແລ່ນນະໄດ້ ລົດ.
ລົດເດ້ ລົດເດ້.
ໂອ້ ເບິດນ້ຳມັນຄັກໆ ບັດນີ້.
ລົດບໍ່ລູກ ລົດບໍ່ນະ? ແມວເດ້ລູກ ແມວເດ້. ຮະ?
ແມວຮ້ອງແນວໃດ?
ແມວຮ້ອງແນວໃດແມວນະ?
ໄປເຫັນແມງກະເບືອບິນໄປແລ້ວ. ເຫັນແມງກະເບືອບິນ. ແມວຮ້ອງແນວໃດລູກແມວ? ເອີ ຊ່ຳບໍ່ຊະ ແມວໄດ້ ແມວຮ້ອງແນວໃດ?
ແມວຮ້ອງແນວໃດແມວ?
ແມວຊິບໍ່? ຮ້ອງໝາ ຮ້ອງໝາ ຮ້ອງແນວໃດລູກ? ຮ້ອງ ຮ້ອງດູ ຮ້ອງໄອ້ຕູນໄອ້ໂອດູ ໄປ ຮ້ອງໄດ້ໄໝ?
ແຫຼມເອີຍ ແຫຼມທອງເອີຍ.
ຈຸບມັນກ່ອນນະ ຈຸບມັນກ່ອນນີ້ ຈຸບມັນກ່ອນ.
ອີຫຼ້າກະຈຸບແລ້ວດູ.
ມາ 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 ມາ
ອີຫຼ້າກະຈຸບຢູ່. ເຮັດ ເຮັດຢູ່ ເຮັດຄືລາວເຮັດຢູ່.
ເອົາໄປ
ເຮັດກັບແມ່ຈ່ອຍກໍໄດ້.
ນີ້ ນີ້ ນີ້
ເອີ ເອົາແກ້ມມາບໍ່?
ເອີຍ ຈຸບນະ ຈຸບນະ ຈຸບມັນ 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 ເອົາ ມັນມາແລ້ວ ມັນມາແລ້ວ ຈຸບມັນກ່ອນ. ຍັງນະ ຍັງວະນີ້. ເອີ
ຈຸບກະຈຸບ ອ່ະ
ອ່ະ ມາ ຈຸບ ຈຸບ ຈັບໃຫ້ມາ
ອ່ະ ຈຸບ
ອ່ະ ຈຸບໄປຈ່ອຍເດ້.
ອ່ະ ຈຸບໄໝ ຈຸບໄໝ ໃຜ ຫາ ບໍ່ເຫັນຊິຈຸບ ບໍ່ເห็ນຊິຈຸບ.
ຈຸບນະແມ່ບັດນີ້ ມາ ເບິ່ງ ເບິ່ງ ອາຍຊິຈຸບມັນກ່ອນ ຈຸບມັນກ່ອນ
ຈຸບໄດ້ ອາຍຊິຈຸບໄດ້.
ຈຸບມັນ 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 ຈຸບມັນ.
ເອົາມາຈຸບກັບແມ່ມາ ມາຈຸບກັບແມ່ມາ.
ຈຸບມັນກ່ອນນະ. ເບິ່ງ ເຮັດນຳ
ສອນໄວ້ກຳລັງດື້ຢູ່ນີ້ ກຳລັງເລີ່ມສອນ.
ເລີຍ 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 ເລີຍ
ເລີຍ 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 ເລີຍ.
ເຮັດໄດ້
ກີດຫຍັງອັນນີ້?
ດີໃຈບໍ່?
ໂອ້ຍ
ດີໃຈໄດ້ຍ່າງບໍ່ລູກ? ຈຸບມັນ ຈຸບມັນ ຈຸບມັນ.
อ่ะ ยืนนะแม่นะ
นั่งนะบัดนี้ เอา เอา นั่งเล่นนะบัดนี้
เอาละได้บาด
เอา เฮ็ดได้บัดนี้ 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 เอา เฮ็ดได้บัดนี้ เอา
เฮ็ดนั่นลูก
เออ สิเล่นหมากตะลูดบ่บัดนี้ เอาบัดนี้ เอาบัดนี้ เอา เอา
เฮ็ดเชิงนะ
เอา
เฮ็ดเชิงบัดนี้ บ่ดิ้นขี้ดินนะ
นี่นี่
ไปจับ
ขึ้นมาย่างนี่
อึ๊บ เฮ็ดนักก้นนักเก้นอีกบัด
เอ้า บ่นั่ง อันบ่ยืนบัดนี้
บ่เฮ็ดลูกอะ บ่เฮ็ด
เอ้า ถ้าเพิ่นบ่ยืนแม่จ้อยสิบ่ให้เพิ่น
จะไป ยาได้ จะไป ยาได้เฮ็ดแนวนี้ อ่ะ โทงสิละไปแล้วบัดนี้ อ่ะ
ยืนแม่ ยืนแม่ เอาบัดนี้ เอา
นี่ก็เป็นบัดนี้
เอา เอา เฮ็ดซั่นก็เป็น เอา เฮ็ดซั่นบัดนี้ ฮะ มันคืออะไรอ่ะ
บ่ว่าเปื้อนมาแล้วนี่นะ
เห็นว่าเพิ่นยังบ่ได้อาบน้ำกะ
ยังทันอาบน้ำสิได้แม่จังให้นาง
โน่
เอาจับ
เบิ่ง
อ้าว ลูกนายอันนี้
เอ้า
สิมาเป็นจังซี่ ลูกอีตาบุญนี่
ยืน ยืนลูก ยืน
อาบน้ำบ่ลูก อาบน้ำบ่
โอ้โห หมาสิกัดเอ้ยเอ้ย
มาแล้วนะ หมามาแล้ว มาตูนมาแล้ว อู้ อู้ มากัดแน่ตูนเอ้ย
นั่น
คนบ่ย่างนี่มากัดโลด
นั่น
คนไม่ได้อยากนั่งนี่
เออ
ที่ปากมืออีก
เอ้ย เอ้ย ย่าง ย่างจ้ะ ย่างจ้ะ เด้อลูกเด้อ อันยืนนะยืนแข็งอยู่ ย่างจ้ะ
ย่างเอาไว้แท้นี่
พาไปใช้ พาไปใช้
เนาะ
พาไปใช้เนี่ย พาไปก่อเฮือนนี่ โอ้ โอ้ย ส่องหาบ่นะ ฮ้องดูบัดนี้
ฮ้องพาดู เห็นบ่พา
ฮ้องดู
เห็นบ่ เห็นบ่ พานะลูก
ฮ้อง
เห็นบ่พา
เออ เออ เออ
ไผ
เดี๋ยวพามา
แม่คือบ่เห็น
ฮ้องหน่อยไหม ฮะ
ฮะ ฮ้องแล้วไหม
อืม
ไม่ไหวสิ
อาบน้ำให้แน่เหรอ ไป เออ ฮ้องเด้อ เอ้ย ช่างได้เฮ็ดหวากนะ เฮ็ดหยังนะ ฮะ ห้องดูค่ะ ห้องเขาอาบน้ำให้ดูค่ะ
ไปซะ ป้าไปอาบน้ำ ไป ได้จักนาทีแล้วนะ
ก็ได้ 15
15 นี่บ่ เต็มมือ เอ้ย โอเคจ้ะ ป้าไปอาบน้ำ ป้า วาสนา ฮ้อน ป้า ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ป้าลุงเอ้ย เข้ามารับชมวาสนาขี้ดื้อเด้อจ้ะ
เอ้ย
ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ไปแล้ว กล่าว
บ๊ายบายเลยล่ะ สบายดีเด้อ บ๊ายบาย เอ้ย ทุจ้าเขาลูก ทุจ้างาม ทุจ้า เอ้ย ช่างเด้
ทุจ้า ทุจ้า